สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ครับ สองทุ่มเศษๆนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเรื่องด่วนมาแจ้งให้ทราบครับ คือมีสมาชิกฌกสอสมค้างจ่าย ทั้งสิ้นขณะนี้ เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก รายนะครับ ซึ่งทั้ง เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบหก รายนี้สมาคมฌกส จะหักยอดที่ ที่ค้าง หักวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่ม เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก รายนี้ นอกจากจะโดนหัก รอบหักเงินช่วย รอบของเดือนพฤศจิกายนก็คือ สี่ร้อยสิบเอ็ด บาท หกสิบ สตางค์ เพื่อช่วยสมาชิกเสียชีวิต หนึ่งพันยี่สิบเก้า รายของรอบนี้แล้วนะครับ ทั้ง เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย เก้าสิบหก รายนี้ก็ยังจะโดนหักยอดที่ค้างด้วย ใครค้างจ่ายหลายเดือนก็อาจจะโดนหักหลายยอด ใครที่ค้างจ่ายเดือนเดียวก็อาจจะโดนหักยอดของเดือนพฤศจิกาสี่หกหก เอ่อ สี่หนึ่งหนึ่งจุดหกศูนย์ แล้วก็ยอดของเดือนที่ค้างร่วมด้วยนะครับ ค้างเดือนไหนก็หักเดือนนั้นด้วย ไปดูครับทั้ง เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ราย ค้างเดือนไหนบ้างครับ ค้างเดือนไหนจำนวนกี่รายเป็นเงินกี่บาทดูครับ ไล่ย้อนหลังไปนะครับ ค้างเดือนที่แล้วครับ เมื่อเดือนตุลาเนี่ยหักไม่ได้ สี่ร้อยเก้าบาทยี่สิบสตางค์ มีสมาชิกที่ค้าง สามหมื่นสี่พันสามร้อยสอง คนนะครับ เดือนกันยายน หกเจ็ด ครับ สี่ร้อยสี่สิบสามบาทยี่สิบเอ็ดสตางค์ อันนี้ก็มี หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบสี่ คนนะครับ เดือนสิงหาคม หกเจ็ด ครับ สามร้อยห้าสิบห้าบาทหกสตางค์ มี หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนครับ เดือนกรกฎาคม หกเจ็ด ครับ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบสองสตางค์ มี สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คนครับ มิถุนายนครับ มีคนยัง หักไม่ได้หรือว่าค้างของเดือนมิถุนายน หกเจ็ด สี่พันสองร้อยสิบเก้า คน ก็ สี่ร้อยเจ็ดบาทห้าสิบสี่ สตางค์นะครับ เดือนพฤษภาคม หกเจ็ด ยอดค้างครับ สี่ร้อยสิบหกบาทห้าสิบหก สตางค์ มี สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนครับ เดือนเมษายน หกเจ็ด สามร้อยเก้าสิบสี่ บาทหนึ่ง สตางค์ มีคนที่ค้างเดือนเมษายน หกเจ็ด สองพันสองร้อยสิบห้า คนครับ เดือนมีนาคม สองห้าหกเจ็ด สามร้อยแปดสิบสาม บาทสามสิบห้า สตางค์ สามร้อยแปดสิบสาม บาทสามสิบห้า สตางค์ มีสมาชิกค้างจ่าย หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด คนครับ เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทเก้าสิบแปด สตางค์ครับ มีสมาชิกค้างจ่าย สองพันหกร้อย สิบเจ็ด คนครับ เดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด สามร้อยห้าสิบหก บาทเจ็ดสิบสตางค์มีสมาชิกที่ยังค้างอยู่ หนึ่งพัน หกร้อยสิบเก้า คนครับ เดือนธันวาคมสองห้าหกหกครับ สามร้อยหกสิบห้าบาทสามสิบเอ็ดสตางค์ มีสมาชิกที่ยังค้างจ่ายอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คนครับ เดือนพฤศจิกายนหกหกครับ มีสมาชิกที่ค้าง หนึ่งพันสามร้อย คน คนละสามร้อยหกสิบเจ็ดบาทสามสิบหกสตางค์ครับ ตุลาคมหกหกครับ สามร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเก้าสิบสามสตางค์ครับของเดือนนี้มีค้าง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด คนครับกันยายนหกหก สี่ร้อยยี่สิบห้าบาทสิบเจ็ดสตางค์ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด คนครับที่ค้าง สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ สามร้อยยี่สิบห้าบาทห้าสิบสี่สตางค์มีค้างอยู่หกร้อยยี่สิบห้าคนครับ กรกฎาคมสองห้าหกหกครับ สามร้อยหกสิบเอ็ดบาทยี่สิบเอ็ดสตางค์ มีค้าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนครับ มิถุนายนหกหกครับ สามร้อยเก้าสิบบาทสามสิบสองสตางค์มีค้างอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย คนครับ พฤษภาคมสองห้าหกหกครับสามร้อยแปดสิบแปดบาทหกสิบแปดสตางค์ค้างอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด คนครับ เมษายนสองห้าหกหกครับ สามร้อยหกสิบห้าบาทเจ็ดสิบสองสตางค์ครับ มีค้างอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า คนครับ มีนาคมสองห้าหกหกครับ สามร้อยยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์ครับ มีคนค้างหกร้อยยี่สิบคนครับกุมภาพันธ์สองห้าหกหกครับ เดือนนี้สามร้อยยี่สิบสองบาทสี่สิบสตางค์ยังมีสมาชิกที่ค้างอยู่ สองร้อยสามสิบเจ็ดคนครับ แล้วก็ เดือนมกราคมสองห้าหกหก สามร้อยยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์มีคนค้างอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนครับ ก็ รวม จำนวนเดือนที่ยังมีสมสมาชิกค้างอยู่นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสองเดือนเลยนะครับไล่มาตั้งแต่ มกราคมหกหก จนถึงตุลาคมหกเจ็ด มีคนค้างทุกเดือน รวมคนค้างในแต่ละเดือน ทั้งสิ้นนะครับ มีคนค้างในแต่ละเดือนรวมทั้งสิ้น เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ราย นี่แหละครับ ใครค้างเดือนใดเขาก็จะหักเดือนนั้นด้วย วันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้นะครับ นี่แหละครับจากการที่มีคนค้างนี่แหละ ทำให้ ทายาทของสมาชิกที่เสียชีวิตนี่เขายังไม่ได้รับเงินครบอยู่นะครับซึ่งวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้สมาคมก็จะหัก กลุ่มที่ยังค้างจ่ายอยู่นี้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ